สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อ่า สวัสดีวันฝนตกเช่นเคยนะคะ ฝนรู้ รู้สึกว่าจะตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แย่มากๆนะคะ อากาศไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆเขาก็ดีตรงที่ว่าเด็กๆเขาไม่ร้อนนะนะคะ แต่ว่าการไปไหนมาไหนของคนเนี่ยค่ะ มัน มันน่า น่าเบื่อหงุดหงิดไปทำงานก็ต้องตากฝนปล่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าตกหนักก็ไปไม่ได้เลย มันอันตรายนะคะ เพราะว่าเราใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ น้ำฝนมันก็จะโดนหมวกแล้วมันก็จะแบบการมองเห็นมันก็จะไม่ ไม่โอเคนะคะ <coughs> วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ หลังจากที่หยุดมาตั้งหกวันนะคะ ก็ดูสิคะมารวมตัวกันบนหลังตู้นะคะ <laughs> วันรวมตัวบนหลังตู้ อ่า สรุปว่านุกยังไม่ได้ทำชั้นให้เด็กๆนะคะ แต่นุกซื้อวัสดุอุปกรณ์มาแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ นุกไม่ได้ทำให้เด็กในบ้านนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ นุกทำให้เด็กข้างนอกค่ะ บางท่านอาจจะคิดว่านุกทำให้เด็กในบ้าน เพราะว่าทำคลิปเกี่ยวทำคลิปไม้แล้วเด็กอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ใช่นะคะ ทำให้เด็กๆข้างนอกนะคะ เด็กๆข้างนอก ช่วงนี้เป็นช่วงที่นุกพักเบรกนะคะ คาบว่างนะคะ นุกก็เลยมีเวลาทำคลิปเสียง อุ้ย แม่อิงออน แม่อิงออนตาหวาน นั่งมองข้างนอกกันนะคะ คือบ้านยายยังไม่เสร็จนะคะ บ้านยายวันนี้น่าจะเป็นวันที่ตักบาตรเช้าแล้วก็เก็บอุปกรณ์เก็บเต็นท์เก็บอะไรนะคะ ก็ไปส่งยาย ยายก็ไป อ่า สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ลูกหลานก็บวชให้นะคะ น้องวุ่นก็บวชนะคะ น้องวุ่นบวชให้ ให้ยายด้วยนะคะ ก็จะ จะพูดเรื่อง เรื่องขาวนะคะ เจ้าขาวนะคะ โอ้ย พ่อตู้ พ่อตู้ของแม่ มา มานั่งเท้าคางอยู่ตรงหน้าประตูมานอน พ่อตู้ภาษาอีสานก็หมายถึงคนเฒ่าคนแก่ที่อายุมากๆนะคะ ก็เรียกพ่อตู้นะคะ หรือพ่อใหญ่นะคะ แต่เรียกพ่อใหญ่หรือพ่อตู้เนี่ยนะคะ แม่สามสีก็เขาไม่มีวัยเดียวกันกับเขาเลยนะคะ แม่สามสีเขานุกก็คิดว่าบางทีเขาอาจจะเบื่อจะเซ็งเนาะ แม่สามสีนะคะ อายุเขาก็ต้องแปดเก้าปีแล้วนะคะ บ้านยายยังไม่เก็บเต็นท์นะคะ ไผ่เงินโดนฝนก็รู้สึกจะสวย สวยงามไปเรื่อยๆนะคะ บุย สีนิน สีนินนอนชิลมากนะคะ อาจจะมีเสียงเด็กรบกวนหน่อยนะคะ เขาเด็กเสียงดังกันนะคะ อันนี้เป็นโซดานะคะ โซดา น้องโซดา วันเสาร์นี้นะคะ จะได้พาขาวไปทำวัคซีนเข็มสอง แล้วก็มาตินไปทำวัคซีนเข็มสองด้วยนะคะ ขอความเมตตาให้ขาวด้วยนะคะ แล้วก็มาตินด้วยนะคะ คือก็เข้าใจนะคะว่าบ่อยๆนุกก็เกรงใจนะคะ แต่ว่านุกก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากขอความเมตตานะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่แม่นาให้นุกไปซื้อมานะคะ นุกก็ยังเอาไว้ที่เดิมอยู่เลย ส่วนอันอื่นนุกเก็บไปไว้แล้วนะคะ พวกขนมของเขา พวกอาหารของขาว พวกอาหารเม็ดเด็กเงี้ยค่ะ เก็บไปไว้แล้ว ไม่งั้นเด็กๆพวกนี้กัดขาดได้นะคะ กัดขนมเนี่ยขาดได้เลย เราก็ให้เขากินเป็นเวล่ำเวลานะคะ ไม่ได้ให้เขากินมั่วแบบว่า ไม่ได้กินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่พี่มาตินมาแย่งเปของไข่มุกนะคะ ไข่มุกก็ไม่มีเป มีอยู่ค่ะ อันนั้นนะเปอีกอันหนึ่งสีชมพู แต่เขาไม่ไปนะคะ อันนี้เปของเขาสีเขียว เขาคงอยากนอนสีเขียวนะคะ จมูกมอมอยู่ตลอดเวลานะคะ ไข่มุกเวลากินอาหารเปียกแล้วก็จมูกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เช็ดออกให้แล้วก็เป็นอีกนะคะ เวลาแม่ไม่อยู่ไม่รู้พากันอยู่บ้านกันยังไง ถ้าถูกกันดีมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ แต่ถ้าทะเลาะกันนี่โอ๊ย กลัวข้างบ้านเขาจะรำคาญนะคะ แค่นี้เขาก็บ่นแล้วว่าเลี้ยงแมวเยอะเขารำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอวันให้แดดออกดีๆนะคะ จะจับขาวอาบน้ำ อันนี้ใบบัว สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ